สวัสดีทุกๆคนนะ กะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสิพาทุกๆคนมาเลาะเมืองศรีสะเกษเนาะกะคือเมืองศรีสะเกษนี่นะเพิ่นกะสิมีอยู่อย่างหนึ่งนี่ล่ะเนาะที่ยังอนุรักษ์ไว้อยู่ตอนนี้ก็คือสามล้อถีบเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะที่เฮานั่งอยู่นี่นะเป็นสามล้อถีบเนาะค่ะเนาะสำหรับอาชีพนี้นะเท่าที่เราดูนะเท่าที่เบิ่งนี่นะกะบ่น่าสิเกินสองปีนะน่าน่าสิบ่มีคนเฮ็ดแล้วนะความหมายนะก็คือมันไม่น่าจะมีคนสานต่ออาชีพนี้แล้วนั่นนะกะถ้าแม่นว่าเบิดรุ่นตารุ่นยายรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นนี้ไปแล้วนะคือคนรุ่นหลังๆนะก็คงจะบ่มาเฮ็ดอาชีพนี้แล้วนะเบิ่งๆแล้วนะไม่น่าจะเกินสองปีนะซึ่งเฮาเองนี่เฮามามื้อนี้นะเฮามามื้อนี้นี่เฮาก็พามาเลาะเบิ่งเมืองศรีสะเกษเนาะกะพามานั่งสามล้อเลาะเมืองศรีสะเกษเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องกะลองเบิ่งนะผู้ใดมาก็ลองเบิ่งนะสำหรับอาชีพนี้นี่ก็น่าจะไม่ได้มีให้เห็นอีกแล้วนะก็ถ้าผู้ใดมาเนาะถ้าผู้ใดมาก็ลองเบิ่งก็ได้เด้อค่ะก็ลองนั่งเบิ่งนะก็ค่าค่าสามล้อถีบนี่ก็กับวินมอเตอร์ไซค์นะราคาเดียวกันเนาะค่ะเนาะแล้วแต่เฮานะผู้ใดมักเร็วก็คือไปวินมอเตอร์ไซค์นั่นล่ะถ้าผู้ใดมักไปเรื่อยๆแบบนี้ก็นั่งสามล้อก็ได้เนาะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะถ้าแม่นว่าผู้ใดมาเมืองศรีสะเกษเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้อยู่เมืองศรีสะเกษเนาะเฮามาพามานั่งสามล้อเลาะเมืองศรีสะเกษเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งในห้างเนาะค่ะสำหรับห้างเมืองศรีสะเกษน่ะก็มีอยู่ห้างหนึ่งนะไอ้อยู่ใจกลางเมืองเลยนะก็คือซุนเฮงพลาซ่าเนาะนี่นะสีเขียวๆข้างหน้าน่ะเนาะค่ะเนาะก็คือเป็นห้างเก่าแก่ของเมืองศรีสะเกษเนาะสำหรับเมืองศรีสะเกษน่ะเพิ่นก็มีห้างทั่วไปคือคือเมืองอื่นๆนั่นล่ะบิ๊กซีโลตัสอีหยังนี่ก็มีล่ะแต่ว่ามันก็สิออกไปนอกเมืองจั่งซี้เนาะแต่ว่าซุนเฮงนี่เพิ่นสิอยู่ใจกลางเมืองเนาะค่ะเพิ่นก็ตั้งมานานแล้วเนาะค่ะสำหรับห้างนี้เนาะเดี๋ยวเราสิขึ้นไปเบิ่งข้างบนเนาะค่ะนี่นะข้างในซุนเฮงพลาซ่าเนาะค่ะเนาะใจกลางเมืองศรีสะเกษเลยนะกะผู้คนนะถ้าจะมองไปแล้วนะผู้คนนะบ่ว่าจะอยู่ไหนก็คือมีการเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องซึ่งเมื่อก่อนนะคนศรีสะเกษเองนี่ก็มักนั่งกินข้าวกินน้ำตามร้านอาหารทั่วไปนั่นล่ะ ก็คือตามร้านค้าร้านขายทั่วไปนั่นล่ะ แต่ว่าหลังๆมานะผู้คนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็เริ่มมาหานั่งกินในห้างในหยังจั่งซี้นะ ก็คืออย่างน้อยมันซื้อความเย็นน่ะ ถ้าจะเว้าไปในอีกมุมหนึ่งก็ซื้อความเย็นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าตามร้านค้าร้านอิหยังทั่วไปนะมันร้อนเนาะ ก็คือรุ่นพ่อรุ่นแม่น่ะจะไปกินตามร้านค้าร้านหยังเปิดพัดลมอยู่จั่งซี้นะ พอรุ่นลูกรุ่นหลานมานี่นะนี่นะ เขาก็มาเริ่มหาอยู่หากินตามห้องแอร์กันแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือพฤติกรรมการเปลี่ยนไปของคนเฮาเนาะ การเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม้กระทั่งผู้คนในต่างจังหวัดนี่ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วคือกันเนาะ โต๊ะเต็มเลยนะสำหรับไอ้โต๊ะร้านอาหารอยู่ห้างข้างบนบ่หนึ่งนี่นะ ถือว่าโต๊ะเต็มเลยล่ะ หาโต๊ะนั่งบ่มีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ เฮาก็เดินทางต่อเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เฮานั่งสามล้อถีบเลาะเมืองศรี เลาะเมืองศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ ก็คือเดินทางต่อเนาะ ก็อยากจะบอกทุกๆคนว่า วันนี้นะ วันนี้ล่ะเรามานั่งสามล้อถีบเลาะเมืองศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ ก็อยากจะบอกว่าอาชีพนี้นะก็เป็นอาชีพที่อยู่คู่กับคนศรีสะเกษมานานแน่แล้วเนาะ สามสิบสี่สิบปีแล้วเนาะ แต่ว่าอนาคตนะบ่น่าจะเกินสองปีหรอก ถ้าแม่นว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตารุ่นยายนี่บ่เฮ็ดแล้วก็คือบ่มีคนสานต่อแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับอาชีพนี้นะ ถามว่าเรานั่งนะ เรา เราก็สงสารลุงนะ เราก็สงสารนะ สงสารตาเหมือนกันแหละ แต่ว่าเราก็อยากจะสนับสนุนอาชีพนี้ไง เราก็อยาก อยากจะบอกว่าอยากให้ตาได้ตังค์อะ ไอ้ที่เรานั่งนะ บางทีเราสงสารนะ เราสงสารคนถีบนะ คนถีบสามล้อนะ แต่ว่าเราก็อยากให้เขาได้ตังค์นะ เราก็เลยนั่ง ก็ ก็ ก็มันเป็นอีกวิธีหนึ่งนะ ที่เราก็ ก็ไม่รู้จะช่วยกันยังไงนะ สำหรับวิธีการทำมาหากินของคนบ้านเราน่ะเนาะ นี่นะ ก็ช่วยเหลือกันไปเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็อยากจะบอกว่า ก็ดูแลกันไปช่วยเหลือกันไปนะนะ ก็สนับสนุนกันไปนั่นแหละ ทุกครั้งที่มานั่งนะ ทุกครั้งที่มานั่งนะ เราไม่เคยเอาเงินทอนเลยนะ เราก็ให้ลุงให้ตาไปเลย ก็คือเท่าไหร่ก็ให้ไปเลย ก็คือไม่ ไม่เอาเงินทอนน่ะ แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะ ก็คือบวกไปสิบบาท ยี่สิบบาท อย่างนั้น ก็คือไม่เอาเงินทอนน่ะ ก็คือ ก็สงสารลุงเนาะ สงสารลุง สงสารตาน่ะ ที่มา ที่มาถีบสามล้อให้เรานั่ง นี่นะ วิธีการจะจอดของเขา เขาก็จะยกมือไว้แบบนี้แหละ นี่นะ เขาก็จะจอดนะ ถ้าเรา เรา เราจะลงตรงไหนเราก็บอกเขาแหละ วิธีจอดของเขาเขาจะยกมือไหว้ แล้วเขาก็จะจอด นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่มาถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อีกไม่เกินสองปีนะ ก็น่าจะไม่มีอาชีพนี้แล้วนะ สามล้อถีบ อยู่เมืองศรีสะเกษเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่นะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ